ครับผมนายชาญวิทย์ เชือกรัมย์นะครับ วันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์บุคคลนะครับเกี่ยวกับเรื่อง หมดโควิดนะครับจะไปเที่ยวไหนแล้วก็ การเลือกที่พักหรือว่าการเลือกคนที่จะไปกับคุณ คุณจะเลือกยังไงหรือว่าการเลือกสรรสถานที่ท่องเที่ยวหรือว่า เลือกที่พักคุณมีวิธีการเลือกอย่างไรนะครับเดี๋ยวมาสัมภาษณ์คนแรกเลยนะครับชื่ออะไรครับผม
ผมชื่อทัศน์ทนผ่องใสครับผม
โอเคครับชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ชื่อเทนครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
21 ปีครับ
ตอนนี้เรียนอยู่ที่ไหนครับ
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพครับผม
ตอนนี้เรียนอยู่ปีอะไรแล้วครับ
อยู่ปี 3ครับ
สาขาอะไรเหรอครับ
สาขาวิชาการโรงแรมครับ
โอเคนะครับอาจจะแล้วก็หมดโควิดเนี่ยคิดว่าจะไปเที่ยวในสถานท่องที่แบบไหนครับแล้วก็เพราะอะไร
อืมที่ผมอยากไปฮะ
ใช่
ก็เป็น ดอยอ่างขางครับ
อะไรนะครับ
ดอยอ่างขางครับ
<laughs> จังหวัดอะไรครับอันนี้
จังหวัดเชียงใหม่ครับอันนี้
อืมเพราะอะไรถึงอยากไปครับ
เพราะว่า หน้าหนาวครับมันหนาว แล้วก็ มี ดอกพญาเสือโคร่งครับเหมือนเขาเรียกว่าซากุระเมืองไทยอะสีชมพูสวย ที่ผมอยากไปดูอะแล้วก็ดูทะเลหมอกครับผม
อืม แล้วคิดว่าที่จะไปแบบเนี้ยจะเลือกไปกับ ครอบครัว เพื่อนหรือว่าไปกับแฟนครับผม
ไปกับแฟนครับผม
เพราะอะไรครับเพราะอะไร
เพราะอะไรฮะ
ใช่ครับเพราะอะไร
ครับผมเพราะสถานที่มันสวยครับผมและกลางคืนไม่ใช่กลางคืนดิครับตอนเช้ามันหนาวอากาศดีครับผม
อืม แล้วก็ นะครับมีวิธีการเลือกที่พักไว้ไหมครับหรือว่าจะพักแบบไหนรีสอร์ทกางเต็นท์หรือว่าจะพักแบบโรงแรมครับผม
พักเป็นแบบรีสอร์ทแหละครับ
มีวิธีการเลือกไหมครับรีสอร์ท
รีสอร์ทนะครับก็จะเป็นที่แบบ
ใช่ครับ
ข้างนอกก็จะเป็นแบบที่กว้างๆแบบมองเห็นวิวได้ดีครับ
อืมเอาไว้ตื่นเช้ามากับแฟนดูวิวถ่ายรูปใช่ไหมครับ
ครับ ครับผมซัดกาแฟด้วยครับ
ใส่กาแฟด้วยโอ้โฮ
ครับตอนเช้าซัดกาแฟ
สดชื่นเลย
ครับ
กินงี้กาแฟยี่ห้ออะไรครับ
ผมกินStarbucks ครับผม
เฮ้ย ตังค์เหลือจัดนะครับโอเคครับ
แต่ข้างบนไม่มีขาย
แล้วก็ แล้วก็จะเลือกเดินทางยังไงครับ
น่าจะนั่งเครื่องบินไปครับ
นั่งเครื่องบิน
ครับผม
เพราะว่าอะไรเพราะว่า
น่าจะไวกว่าแล้วก็สะดวกกว่า
อืมมีการตั้งงบไว้ไหมครับ
งบอะสักประมาณสัก5,000ครับ
ใช่ครับ 5,000
สำหรับแบบท่องเที่ยวสถานที่นะครับ
ท่องเที่ยวด้วยแล้วถ้ารวมค่าเครื่องบินไปกลับด้วยล่ะครับตั้งงบตั้งไว้ไหมครับ
โอ้โฮ ผม วางไว้สัก15,000ครับผม
ประมาณ15,000เนาะ
ครับผม
แบบว่ากินเหลือเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วแบบว่าถ้าไปกับเพื่อนอย่างเงี้ยครับจะมีการเลือกสถานที่ท่องเที่ยวยังไงครับ
ก็คงเป็นแบบ ทะเลริมหาดอะไรอย่างเงี้ยไว้แบบ มากับเพื่อนก็ปาร์ตีกันนะครับ
อ๋อสังสรรค์ตามประสาวัยรุ่นใช่ไหมครับ
ครับผมชิลๆ
อืม จะไปยังไงกับเพื่อนครับแบบรถโดยสารหรือว่าขับมอไซค์รถส่วนตัวอะไรประมาณเนี้ยครับ
ก็ เป็นรถโดยสารส่วนตัวครับผม
รถโดยสารส่วนตัว
ใช่ครับ
รถยนต์นะครับ
ครับผม
โอเคเพราะอะไรครับ
เพราะว่า อยู่บนรถก็อาจจะได้ใช้เวลากับเพื่อนเหมือนกันครับเล่นกีตาร์ในรถอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ยชิล <laughs> feeling good
ชิลๆครับผม ครับผม <laughs> ชิลๆชิล
<laughs> ไปกับเพื่อนนี่ไปตั้งงบเนี่ยงบประมาณเนี่ยตั้งไว้ไหมครับแบบว่าเวลาปาร์ตี้กับเพื่อนหรือว่า
ๆอืม
นอนที่พักอย่างเงี้ยครับตั้งไว้ไหมครับ
ตั้งไว้ครับตกสักคนละ3,000ก็น่าจะพอครับผม
เหลือเลยนะครับน่าจะ3,000 เนี่ย
อ๋อๆเหลือครับ
เหลือเลยครับผมไปด้วยได้ไหมเนี่ย <laughs> แล้วก็
เอาได้ครับผมถ้าคุณจะไปครับ
แล้วก็เลือกสถานที่พักเนี่ยจะเลือกเป็นยังไงครับผมกับเพื่อนนะกับเพื่อน
ครับผมก็จะเป็นที่พักแบบ อยู่ได้ประมาณ20คนครับรวมกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีเอ่อโอครับผมออกทรงพูลวิลล่าครับ
พูลวิลล่าอย่างเงี้ย <laughs> วัยรุ่นพูลวิลล่านะครับ
ครับ ใช่ครับจะทำมันทำอะไรสะดวกอะครับ
อืมเสียงดังก็ได้หรือว่าจะกินเหล้าสูบบุหรี่อะไรงี้ไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะครับ
ครับ ครับผม ได้เหมือนกันหมดนะครับกินเหล้าเมายาอะไรงี้ได้หมด
เฮ้ยไม่ใช่จมูกขาวสาวชอบเว้ยไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ครับ
อ๋อ <laughs> สาวกรี๊ดเปล่าครับ
<laughs> นะครับแล้วก็ นะครับ ไปกับเพื่อนเนี่ย คิดว่าสนุกกว่าไปกับครอบครัวหรือว่าไปกับแฟนยังไงครับคิดว่านะครับในความคิดส่วนตัวเลย
อ๋อ ความคิดของผมอะผมว่ามันสนุกคนละแบบครับผม ถ้าไปแบบเพื่อนก็อาจจะแบบสนุกแบบปาร์ตีอย่างเงี้ยไปกับแฟนก็อาจจะแบบ
อืม
สวีตหวานๆกันอะไรอย่างเงี้ยไปกับ
อ๋อสวีท
ครอบครัวก็ให้เวลากับครอบครัวครับผม
อ๋อ
ครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณครับ ครับผม
สวัสดีครับแล้วก็มาถึงบุคคล
สวัสดีครับ
<laughs> บุคคลที่สองนะครับ มีชื่อว่าชื่ออะไรครับ
ผมชื่อนายภูมินทร์สิริปทุมครับชื่อเล่นชื่อเติ้ลอายุ21ปีกำลังศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยราชมงคลกรุงเทพสาขาการโรงแรมครับผม
นี่คุณแย่งบทผมหมดเลย <laughs> นี่ผมไม่ต้องหาคุณเลยปะ <laughs> เราเล่นนะครับเราเล่นนะครับ หมดโควิดเนี่ยคุณจะเลือกสถานที่ท่องเที่ยวยังไงแบบพวกสถานบันเทิงโรงอ่างอะไรเงี้ยอันนี้ไม่ใช่นะส่วนตัวส่วนตัวส่วนตัวเฮ้ย
อ๋อผมไม่ไปครับผมไม่ไปครับ ผมไม่เคยลงอ่างครับผม
ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับผม
โอ้โหนะครับเข้าเรื่องเลยดีกว่านะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวถ้าหมดโควิดนี่จะไป สถานที่ท่องเที่ยว แบบไหนเหรอครับ
อ๋อของผมก็จะเลือกขึ้นดอยดีกว่าครับแต่ว่าผมไม่ได้ไปแบบพวกเชียงใหม่นะครับเพราะว่ามันไกลเกินผมเลือกไปที่หมู่บ้านอีต่องนะครับจังหวัดกาญจนบุรีครับผม
อืมเพราะอะไรถึงเลือกที่จะไปครับ
ที่ผมเลือกไปเพราะว่าผมมีความประทับใจเพราะว่าผมเคยไปเที่ยวมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ
อืมอืม
จากการที่ผมไปเนี่ย คือ ผมได้สัมผัสหมอกจริงๆครับคือหมอกเนี่ย ก็คือจะมีแบบว่าหมอกพัดมาแบบว่าที่หมู่บ้านเลยครับเราไม่ต้องแบบว่าไปที่ไหนเลยเราแค่อยู่หมู่บ้านหมอกหมอกเขาก็แบบว่าพัดมาโดนตัวเราเลยครับ
เอ้ย
และตอนที่ผมไปเนี่ยเป็นช่วงเขาเรียกว่าปลายฝนต้นหนาวครับก็คือ อากาศจะเย็นตลอดครับแล้วก็มีฝนตกบางๆครับผม
อืม
แล้ว เวลามีลมพัดมาครับจะพัดหมอกจากบนเขาเรียกว่าเป็นเนินช้างศึกอะครับของที่หมู่บ้านอีต่องอะจะพัดหมอกลงมาที่หมู่บ้านแล้วก็เราสามารถสัมผัสหมอกได้เลยครับ
อืมอยู่ที่จังหวัดอะไรนะครับสถานที่นี้
จังหวัดกาญจนบุรีครับผม
กาญจนบุรีใช่ไหมครับ มีแบบว่าสถานที่ท่องเที่ยวอื่นที่แบบว่า อยากไปไหมครับของกาญจนบุรีนะครับหรือว่ามีแค่ที่เดียว
อ๋อ ก็มีอีกที่หนึ่งคือน้ำตกเจ็ดสาวน้อยครับคือสิ่งสถานที่ที่ผมได้ไปมาแล้วนะครับ ที่น้ำตกเจ็ดสาวน้อยเนี่ย ก็ ตอนแรกผมไม่รู้ว่า มันจะเป็นยังไงนะครับเพราะผมไปเนี่ย ผมได้ไปแค่2 วัน 1 คืนนะครับแต่ว่าการที่ผมได้ไปก็คือผมได้ไปกับเพื่อนๆใช่ไหมครับแล้วไปนะมันสนุกมากครับเพราะว่าน้ำตกของที่เนี่ย
อืม
มีอยู่7 ชั้นครับ และแต่ละชั้นก็จะมีความสวยแตกต่างกันออกไปครับโดยเฉพาะชั้น7นะครับน้ำจะเป็นสีฟ้าแบบว่า เป็นสีฟ้าเลยครับไม่เหมือนทะเลทะเลจะเป็นน้ำใสแต่ที่เนี่ยเป็นน้ำสีฟ้าเลยครับ
อ๋อ แล้วก็สถานที่ได้ดอยเนี่ยครับถ้าจะเลือกที่จะไปดอยดอยอะไรนะครับชื่อดอย
เขาเรียกว่าหมู่บ้านอีต่องครับ
อ๋อไปต่อง ไปถ้าเลือกจะไปนี่จะไปกับครอบครัวหรือว่าไปกับเพื่อนหรือไปกับแฟนครับผม
ไปกับเพื่อนครับผม
เพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่าผมอยากไปสังสรรค์ครับแล้วก็ไปปีนเขากับเพื่อนครับถ้าเกิดเลือกไปกับครอบครัว
อืม
ครอบครัวไม่น่าจะเดินขึ้นเนินช้างศึกไหวครับ
อ๋อคิดถึงความปลอดภัยของครอบครัวด้วย
ใช่ครับผม
อ๋อ ไปกับเพื่อนนี่ได้แบบว่า
สังสรรค์นะครับปาร์ตี้
เต็มที่นะครับ
เมายาก๊งเหล้าครับผม
โอ๊ย ไม่ได้ครับอันนี้เซ็นเซอร์ออกนะครับ <laughs> นะครับแล้วก็ มีวิธีการเลือกแบบที่พักยังไงครับผมถ้าจะไป
ถ้าเกิดแบบคนอื่นเขาอาจจะจองไว้ก่อนแต่ว่าการที่ผมไปก็คือ ผมไปไม่ได้เป็นช่วงไฮอะครับ
อ๋อ
ก็คือ
ไม่ใช่ high season
ผมไปดูที่พักในหลายหลายๆที่ ของสถานที่เที่ยวนั้นนะครับแล้วผมก็เลือกที่พักที่เป็นแบบว่า
ครับผม
เป็นบ้านไม้ครับเพราะว่าผมคิดว่าถ้าเกิดว่าเราเลือกเป็นบ้านปูนมันอาจจะแบบว่า
มัน
ไม่เข้าถึงกับธรรมชาตินะครับผมเลยเลือกเป็นบ้านไม้ครับ
อ๋อ ไม่คิดว่าจะไฟไหม้ไหมครับเวลาเพื่อนจุดนู่นนี่นั่นสูบอะไรกันอย่างเงี้ยครับ
ไม่มีครับไม่มีจุดสูบครับผม
<laughs> ยัดจมูกอย่างเดียว
ไม่ยัดครับ
ไม่ใช่ครับผมอันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วก็ตั้ง
เจาะเข้าเลือดอย่างเดียว
โอ้ยเกิน <laughs> ตั้งงบประมาณไว้ไหมครับว่าจะไปทริปนี้เท่าไหร่
อ่างบประมาณ งบประมาณตอนนั้นที่ผมไปเนี่ย ไปกันประมาณ5 คนตั้งไว้คนละ2,000ครับก็10,000แต่ถ้าเกิดว่าได้มีโอกาสได้ไปอีกครั้งก็อาจจะตั้งเพิ่มขึ้นครับเพราะว่าไปครั้งนั้นก็คือ แค่การเดินทางก็หมดไปเกือบพันแล้วครับ
อันนี้เดินทางไปยังไงครับ
ก็คือการเดินทางของผมก็คือขึ้นบขสที่ ขนส่งครับเอ้ยขึ้นบขสที่สายใต้ใหม่นะครับไปลงขนส่งของจังหวัดกาญครับผมแล้วทีนี้ก็ต้องซื้อตั๋ว รถตู้เพื่อไปที่ เหมือนเป็น ทางที่เขาเรียกว่าทางก่อนขึ้นเนินอ่ะเอ้ยทางก่อนขึ้นที่จะไปหมู่บ้านครับทีนี้รถตู้เขาไม่ได้ขึ้นไปครับเราต้องไปนั่งรถตู้ไปลงที่นั่นแล้วก็ต่อรถสองแถวอะครับเป็นสองแถวสีเหลืองคล้ายๆรถสองแถวแดงที่เชียงใหม่ครับ
อืม อ่า อ๋อ
ทีนี้เราพอเราขึ้นรถสองแถวสีเหลืองเนี่ย พอขึ้นไปเนี่ยมันจะมีให้แวะจุดพักรถสองที่นะครับเพราะว่าโค้งที่นั่นมีประมาณ300กว่าโค้งครับถ้าผมจำไม่ผิด แวะเพื่อ
300 โค้ง
ไม่ให้แบบว่าบางคนน่ะเมารถแล้วก็เมาโค้งเนี่ยครับอาจจะมีอาการอ้วกนะครับ
โอเค
และจุดพักรถก็จะมีห้องน้ำให้นะครับถ้าเกิดใครไม่ไหวก็ไปอ้วกได้ครับพอแวะจุดพักรถ สองรอบแล้วเนี่ย ก็จะยิงตรงเข้าหมู่บ้านเลยครับ
อืม ก็คือ ไปรถ ชิวๆนั่งรถ
ใช่ครับ เครื่องไม่มีไปลงที่นั่นครับ
อืม
รถส่วนตัวก็ขับไปได้ครับแต่ผมยังไม่มีรถส่วนตัว
มีแบบว่าจะโชว์วิวไหมดีดนิ้วแบบปึ๊กปึ๊กภาพขึ้นอะไรเงี้ยครับมีภาพ
มีครับขึ้นตรงนี้เลยครับ
โอเคครับขึ้นตรงนี้นะมีอีกไหมครับรูป
ตรงนี้เลยครับ
โอเคครับนั่นแหละครับคนตัดต่อนะครับลำบากครับผมเองเนี่ยครับตัดต่อนะครับขอบคุณมากนะครับ
อ่า
คุณ
ภูมินครับอ้าวขอบคุณครับ
ภูมินทร์ครับผมขอบคุณมากครับ ครับแล้วก็มาพบกับบุคคลที่สามนะครับซึ่งเป็น บุคคลที่คุ้นตากันเนาะครับเนาะครับเนาะเนาะตายอย่างวะ <laughs> นะครับชื่ออะไรครับผมแนะนำตัวเลยครับ
ผมชื่อนายอนุชาตินะครับ ชื่อเล่นชื่อปาน
ผมอายุเท่าไหร่ครับ
อายุ23ครับ
23เป็นผมเป็นพี่ผมอีก2 ปีนะครับ2 ปีเต็ม ศึกษาอยู่ที่ไหนครับตอนนี้เรียนอยู่ไหม
เรียนอยู่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพครับ
อืมเรียนอยู่สาขาอะไรครับ
การโรงแรมครับ
ปีไหนครับเนี่ยอันนี้จะเป็นรีเป็น
อยู่ปี3ครับ
ปีสามแล้ว โอเควันนี้ผมจะถามเรื่องหมดโควิดเนี่ยเรียกว่าพี่แล้วกันนะครับพี่จะเลือกไปสถานที่แบบท่องเที่ยวแบบไหนนะครับ
ครับ ก็เหมือนเดิมครับก็คงมีสถานที่สองที่ครับ
เป็น
ทั้งภายในประเทศและนอกประเทศ
อืมแต่ถ้าประเทศเนี่ยอยากไปเที่ยวแบบไหน
ก็ อยากไปจันทบุรีครับ
อืมเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยังไงครับจันทบุรี
จันทบุรีก็ สถานที่ท่องเที่ยวผมไม่ค่อยรู้มากครับอาจจะมีพวกทะเลแล้วก็น้ำตกแต่ว่า โดยส่วนตัวผมแล้วอยากพาครอบครัวหรือว่าคนรักไป พวกสวนทุเรียนมากกว่า
อ๋อสวนทุเรียนเป็นคนชอบทุเรียนส่วนตัวไหมครับ
ก็ไม่ได้เชิงชอบแต่ครอบครัวแล้วก็ คนรักชอบ
โอ้ยทำทุกอย่างเพื่อแฟนนะครับน่ารักมากนะครับ
ชอบทาน
มีแฟนแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
คบกันนานไหมครับแฟนกับแฟน
ก็ ประมาณ7-8 เดือนแล้วครับ
อืมไปเที่ยวกับแฟนเนาะกับครอบครัว
ครับ
นะครับ แล้วก็มีวิธีการเลือกแบบว่าสถานที่พักแบบไหนครับแบบว่ารีสอร์ทโรงแรมหรือว่าจะไปกางเต็นท์มีจุดกางเต็นท์ไหมครับจังหวัดนั้น
มีครับมีครับ
มีเนาะ
แต่ถ้าให้เลือกก็น่าถ้าเกิด แต่คืออะตัวผมเนี่ยครับก็คือมีที่พักอยู่ที่จันทบุรีอยู่แล้วครับแต่ว่าถ้าเกิดต้องให้เลือกระหว่างที่พักที่ไม่ใช่เป็นบ้านของตัวเองก็น่าจะเป็นรีสอร์ทมากกว่าเพราะว่าเหมาะกับครอบครัว
อ๋อ อืมเพราะว่าพวกสิ่งอำนวยความสะดวกเอ๊ยสะดวก
จะดีกว่า
มันจะเยอะนะครับ
ครับ
แล้วก็สะดวกกับครอบครัวเราครอบแฟนด้วย
ใช่ครับผม
อืมแล้วก็มีตั้งงบไว้ไหมครับตั้งงบแบบว่าไปเที่ยวไปกลับหรือว่าอะไรพวกเนี้ยนะครับ
ก็งบโดยประมาณครับก็แน่นอนครับถ้าเกิดไปครอบครัวก็น่าจะตั้งประมาณหมื่นหมื่นขึ้นครับ 15,000
เหมือน สะดวกสบายเนาะไม่ต้องแบบว่ามาเกินๆดีกว่าขาดถ้าพูดตรงๆก็เกินดีกว่าขาดนะครับ
ใช่ครับ ครับผม
แล้วก็จะเลือกไปรถอะไรครับไปกับครอบครัว
ก็แน่นอนครับก็ ตัวผมนี่เคยไปจังหวัดจันทบุรีมาหลายรอบแล้วครับก็มีทั้ง เดินทางด้วยรถส่วนตัวแล้วก็ทั้งนั่งรถเป็นบขสหรือว่าจะนั่งเครื่องบินก็ครับ
อืมมีอะไรจะแนะนำกับคนที่แบบว่าจะไปเที่ยวแบบว่าที่คุณจะไปไหมครับที่พี่จะไปอะไรประมาณเนี้ย
ก็ถ้าเกิดงบจำกัดมากจริงๆนะครับก็ แนะนำให้นั่งบขสไปครับไปลงที่บขสตัวเมืองจันทบุรีนะครับแล้วก็ต่อรถต่อรถไป ต่อรถสองแถวแดงนะครับมันจะมีสองแถวแดงสองแถวน้ำเงินแล้วก็ที่นั่นก็สะดวกตรงที่ว่ามีแท็กซี่อะไรอย่างเงี้ยครับ
มีแท็กซี่
สามารถสามารถนั่งไปที่พักรีสอร์ทที่อยู่ใกล้ๆกับสวนทุเรียนได้ครับ
อ๋อโอเค แล้วถ้าสมมุติแบบว่าถ้าเลือก
ครับ
ไปกับเพื่อนแบบเนี้ยครับจะเลือกแบบสถานที่ท่องเที่ยวยังไงแล้วก็มีการจัดสรรงบยังไงกับเพื่อนหรือว่าจะไปกับเพื่อนแบบไหน
ก็ถ้าไปกับเพื่อนนะครับก็คงไม่พาไปสวนทุเรียนหรอกครับก็น่าจะพาไปแบบพวกน้ำตกมากกว่าครับเพราะว่าที่จันทบุรีก็มีน้ำตกเยอะแล้วก็มีทะเลที่แบบเป็นทะเลโคลนด้วย
อ๋อ อืมไปเล่น ไปเล่นแบบว่าน้ำตกไปชิลกับเพื่อนนั่งปิ้งย่าง
ไปเล่นน้ำตกใช่ครับไปชิลกับเพื่อน ใช่ครับประมาณ
แล้ว การแบบว่าเลือกที่พักนี่จะเลือกแบบเป็นกางเต็นท์หรือว่ารีสอร์ทเหมือนแบบพักกับครอบครัว
น่าจะเป็นอารมณ์แบบพูลวิลล่าประมาณนั้นนะครับเพราะว่ามันกว้างแล้วก็สถานที่นี่สะดวกเหมาะกับที่หมู่คนมากหรือเยอะๆแล้วก็เสียงดังได้
อ๋อพูลวิลลา อืมเรื่องที่แบบว่าอย่างน้อยก็แบบข้างๆบ้านก็เสียงดังกับเราเราก็เสียงดังกับเขาอะ
ใช่ครับก็คือสะดวก
ถ้ามีเรื่องกันก็ใส่กันเลยว่างั้นน่ะไม่ใช่นะครับ
<laughs>
<laughs> แล้วก็มีแบบว่าภาพไหมครับภาพประกอบแบบว่าเป็นวิวทุเรียนหรือว่าเป็นวิวไปกับเพื่อนน้ำตกอะไรประมาณนี้ขอขึ้นขึ้นเลยครับ
ถ้าเป็น ถ้าเป็นทุเรียนนี่ตรงนี้เลยครับ
ตรงนี้นะครับแล้วก็ไปกับเพื่อน
ถ้าเป็นน้ำตก ตรงนี้ครับ
นี่นะครับคนตัดต่อเหมือนเดิมนะครับใส่ด้วยนะครับ <laughs> บอกตัวเองนะครับขอบคุณมากนะครับพี่ตาลนะขอบคุณมากนะครับที่แบบว่าเสียสละเวลานะครับมา ให้สัมภาษณ์กับผมนะครับขอบคุณมากนะครับผมไว้เจอกันครับ